สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ กับ 2026T56 Thailand Tank รถถังสายเลือดไทยที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ ตัวรถถัง 2026T56 ถูกพัฒนาขึ้นโดยการร่วมมือของบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ จุดเด่นที่ทุกคนต้องพูดถึงเลยก็คือ ระบบป้องกันตัวอัจฉริยะรุ่นใหม่ ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธและกระสุนเจาะเกราะได้แบบเรียลไทม์พร้อมปล่อยระบบต่อต้านอัตโนมัติได้ภายในเสี้ยววินาที ในส่วนของอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ที่แม่นยำในระยะไกลถึง 4,000 เมตร และยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 12.7 มิลลิเมตร ไว้บนป้อมปืนสำหรับจัดการภัยคุกคามระยะใกล้อีกด้วย ขุมพลังของ 2026T56 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์รุ่นใหม่ กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระหรือสนามรบที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ระบบช่วงล่างแบบ Hydropneumatic Suspension ทำให้สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพภูมิประเทศ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความสามารถในการหลบหลีกพร้อมระบบตรวจจับความร้อนและกล้องกลางคืนที่ให้การมองเห็นชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย ไฮไลท์อีกอย่างของรถถังรุ่นนี้คือการออกแบบห้องโดยสารให้รองรับลูกเรือได้ 3 นายพร้อมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มระบบ หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเรือสามารถวางแผนและปรับแผนรบได้อย่างรวดเร็ว และสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดคือ 2026T56 Thailand Tank เป็นรถถังที่ผลิตและประกอบในประเทศไทยถึง 85% ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยสู่ระดับสากล สำหรับใครที่อยากชมภาพเคลื่อนไหวและเสียงเครื่องยนต์ของจริง เดี๋ยวผมจะนำคลิปทดสอบสมรรถนะในสนามจริงมาให้ชมกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Beast และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของสุดยอดพาหนะสายโหดทั้งรถถัง รถหุ้มเกราะและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ